แม้จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการประกวดคัดลายมือตัวอักษร กลุ่มสาระเรียนรู้ภาษาไทย ในระดับช่วงชั้นป.1 ถึงป.3 เนื่องในวันสุนทรภู่ประจำปี 2565 ที่ทางโรงเรียนบ้านศาลาอำเภอเมืองเชียงใหม่จัดขึ้น แต่เด็กชายธีรชนลุงป้า นักเรียนชาติพันธุ์ไทยใหญ่ ชั้นป.2 พร้อมกับเพื่อนๆในชั้นเรียนเดียวกัน ก็ยังตั้งใจฝึกฝน คัดตัวอักษร เพื่อเตรียมพร้อมในการแข่งขันปีถัดไป นอกจากเด็กชายธีรชนแล้ว ยังมีเด็กนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่อีกหลายคน ที่ประสบผลสำเร็จในการแข่งขันแฟนพันธุ์แท้สุนทรภู่ในปีนี้
เพราะว่าหนูกลับไปอ่านหนังสือที่บ้านค่ะแล้วก็ไปทบทวนหนูแบบอยากให้เท่าเทียมกับคนไทยคนอื่นค่ะหนูเป็นไทยใหญ่ค่ะอนาคตหนูอยากเป็นหมอค่ะ ก็จะไปรักษาแบบพ่อแม่ป่วยอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ไปรักษาคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็จะรักษาคนอื่นด้วยค่ะ
แล้วการเรียนการสอนของเราที่นี่เป็นไง
ก็ดีค่ะครูก็สอนเข้าใจค่ะ
และสอนให้รู้อันไหนที่ไม่รู้ก็ทำให้รู้ขึ้นมา
ส่วนหนึ่งมาจากในห้องเรียนค่ะว่าครูสอนส่วนหนึ่งแล้วก็ พอไปแข่งนะคะเขาก็จะให้เราค้นคว้าในอินเทอร์เน็ตบ้างค่ะเป็นบางข้ออย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวหนูเป็นเด็กไทยใหญ่ค่ะหนูรู้ว่าไอ้สวัสดิการอะไรพวกนี้มันไม่เหมือนคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะตัวหนูเองก็เลยต้องพยายามให้มากกว่าคนอื่นค่ะ เพื่อให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็อนาคตที่ไอ้นี่ไว้ก็อยากจะให้แบบอนาคตดีกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศาลาระบุว่า โรงเรียนมีนโยบายเน้นย้ำเรื่องความเท่าเทียมกัน ไม่มีการแบ่งแยกว่าเป็นเด็กนักเรียนคนไทยหรือชาติพันธุ์ ทุกคนมีความสำคัญและมีสิทธิเท่าเทียมกันหมด เพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำ และที่ผ่านมาทางโรงเรียนได้สนับสนุนให้นักเรียนได้เรียนรู้ และฝึกฝนทั้งด้านวิชาการและกีฬา ทำให้นักเรียนหลายคนเป็นตัวแทนในระดับจังหวัดและระดับชาติ
ที่ไปที่ได้รางวัลก็มีทั้งเด็กไทยแล้วก็เด็กชาติพันธุ์รวมอยู่ด้วยกัน เราต้องพยายามไม่แบ่งค่ะไม่แบ่งว่าเป็นชาติพันธุ์ถ้าเราแบ่งเนี่ยเด็กจะเกิดความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นในใจเพราะเด็กไม่อาจพูดให้เราว่าเด็กมีความรู้สึกยังไงถ้าเราไปบอกว่าเด็กเป็นชาติพันธุ์แต่ที่โรงเรียนนี้เน้นอย่างหนึ่งว่าห้ามไม่มีการหมายถึงเด็กอะไรทั้งนั้นแต่เราจะบอกว่าเป็นนักเรียนของโรงเรียนบ้านศาลาเท่านั้นค่ะ
และให้ความสำคัญทุกคน
และให้ความสำคัญทุกคนทุกคนเท่าเทียมกันหมด
โรงเรียนบ้านศาลาเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ มีนักเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวม 737 คน ในจำนวนนี้เป็นเด็กนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์กว่า20%ซึ่งพวกเขามีความหวัง หากเรียนดีสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนและประเทศ อาจได้รับพิจารณาเรื่องสัญชาติไทย และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น